สองสาม
ไปคนเดียวเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะไปสนุกกับเด็กน้อยที่หนองคอนไทย จังหวัดชัยภูมินะครับ
เขียวอำเภอ
ภูเขียว โอ้ยแต่งตัวซันตาคลอสอยู่ครับผมตอนนี้ นี่อ๋อเกงขาดแล้วมั้งเฮ้ยมันไม่ใช่ โอ้ย
นี่นะคะซันตาคลอสเตรียมตัวแล้ว
มี
ไหนพี่เฮงหลงให้เราป้าช่วยเตรียมหน่อย
อ่า
อืม โอเคเดี๋ยวให้ซันตาคลอสแต่งตัวก่อน
ครับผม
อ่า วันนี้ซันตาคลอสก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ ว้าวถุงเท้ารองเท้าเรียบร้อย พร้อมไหม พร้อมไหมซันต้า
จะเป็นแซนดี้
อ่าแล้วก็มี
ดูเข้า
ซันนี่น้อยค่ะกวางน้อยนะคะกวางน้อยก็มาด้วย
แล้ววันนี้เราจะไปไหนกันคะ ฮะเราจะไปทำอะไร แจกของขวัญให้ใครคะ ฮะ
ตัดแล้วโคตรสวยเลยว่ะเนาะ
เราจะไปแจกของขวัญให้ใครไหนพูดสิ
นะบะ
ให้พอตเตอร์
ให้พอตเตอร์แล้วก็
เพื่อนๆใช่ไหมคะ
อ่า ไหนคะกวางน้อยหันมาให้ยิ้มให้ดูหน่อยค่ะ ช้าละ เอ้ยน่ารักมากเลยค่ะ วันนี้เราจะไปหาพี่ๆใช่ไหม เราจะไปทำอะไรกัน
ไปแจกของขวัญ
ให้เด็กๆแล้วก็พี่ๆใช่ไหมคะ อ่ะเดี๋ยวถามก่อน
พี่เบิร์ดได้
เดี๋ยว
ไหม
รู้ไหมว่าซันตาคลอสคือใครตอบให้ฟังหน่อย รู้ไหมว่าซันตาคลอสคือใคร ไม่รู้ใครรู้บ้างนี่ในนี้ มีใครรู้ไหม ไม่มีใครรู้เลย โอเคไม่เป็นไรอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเรานับหนึ่งสองสามพร้อมกันให้ซันต้าออกมานับเลย นับดังๆหนึ่ง สองสาม มายืนทางนี้มายืนทางนี้เร็ว มาเร็ว หนึ่ง เอาเลย มาเก็บแล้วโฟกัสพี่เฮง โอ้ โอ้ย มันเต็มแล้ว เร็ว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 
ไหนไหนไหนลองนับดูคนไหนได้เยอะคนไหนได้น้อยเร็วๆ
ใครได้น้อยมีไหม
ใครได้เยอะใครได้น้อยใครได้น้อยมาเอารางวัลปลอบใจ
เอาได้ไหม ใครอยากได้ใครอยากได้มาเร็ว
อ่า
ครับ
ว้าว
อ่า
น้องอย่างไรเอาถุงอะไรเอาน้องนั่นได้เอาละมาเอาน้องเลย
ยังครับผม
เร็ว
ใครทำได้นั่งกินสบายๆคนเดียวเลย
มานั่งกินตรงนี้มานั่งกินตรงนี้เลย คนต่อไปคนต่อไป
ต่อไป
กินจนกว่าเพื่อนจะได้
เก็บมา
สองรอบแล้วเหรอ
ต่อเลยต่อเลยต่อเลยเร็วต่อเลยเร็ว เปลี่ยน
ตาผู้ชาย
ผู้ชาย
เฮ้ยเกือบเกือบ สลับชายหญิงนะทีนี้
ผู้ชาย อ่าถอยไป เฮ้ยถอยไป
ให้ตั้งได้ให้เพิ่มอีกให้
เฮ้ยนั่งกินนั่งกิน
คนต่อไปคนต่อไป
นั่งกินนั่งกินนั่งกิน
นั่งกินเลย
นั่งเลยกินเจ้าหน่อยโอ้ย
โอ้ยหมดเลย
โอ้โหเกือบ
ตั้งคนไหนตั้งได้ก็ไปเลยยี่สิบด้วย
เออใครตั้งได้ได้เงินยี่สิบได้กินด้วย
น้ำด้วย
เกือบแล้ว
โอ้โห โอ้ย
สั่นแล้วเนี่ยเขา
กินสบายสบายเลยทีนี้
ใจเย็นๆใจเย็น
เย็นใจเย็นๆว่าล่ะ
ยี่สิบด้วยนะยี่สิบด้วยนะ
เนี่ยไอ้นี่เนี่ย
ๆเอาเงินด้วยยี่สิบบาทแล้วก็กินเลย
ได้เจีย เออกินเลยอยากอะไรกินเลยได้
เอาอีก
ยี่สิบบาท
อีก
เกือบได้แล้ว
คนละ
กินต่อเลย
ดีแม่
เบนเบนเบน
สลับกัน
เฮ้ย ยี่สิบบาทด้วยนะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
เออ เออ เออ
เอาเงินยี่สิบค่ะ แล้วก็มากินเลย กินเลย
ด้วย
กินด้วยกันเลยโอเค
นี่ได้ยี่สิบบาท
อ่ะมานั่งฝั่งนี้มานั่งฝั่งนี้
ไหมกินโชว์หน่อยกินโชว์หน่อยแซ่บไหม
แต่แม่ไม่ใช่คนเกลียดใช่ไหม
ทำหน้าอร่อยอร่อยดีเสื้อขาวอะ ทำหน้าแซ่บๆใส่กล้องดิ
แจก
น้องเฮงจะแจกอะไรครับ
แจกอะไร
อ้าวแจกของน้อง
จะแจกอะไรครับ
ลูกบอลของพี่เฮงมาแจกล่ะ
แจกไหม พี่แจกอ๋อแจกพี่เอาเพิ่นรอดอะไรรอดคนเดียวเลย
ทำหน้าทำหน้า
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
อ่าโอ้ยแจกเหรียญทอง
เอาให้ทุกคนเลย
ไหนไม่เห็นยิ้มเลยคนแจกไม่เห็นยิ้มเลยเออยิ้มหน่อยนี่เออ
พอไหมล่ะน่ะ
พอไหมพอไหม
พอไหม
พอไหมพอไหม
ไม่ต้องมาดีน้องหรอก
พอไหม ไม่ต้องมาดีน้องแจก
ไม่ต้องหวัดดีน้องหรอก
โอเค
เอาใส่พี่เฮงอีก
มีเกม ทำไมไม่มีเกมมาให้น้องเล่นอีกว่าเกมอะไรอีกวะ
ดีใจไหมคะวันนี้มีความสุขไหมคะ วันนี้มีความสุขไหมคะหญิง มีความสุขมากไหมลูก พี่เองมีความสุขไหมครับ
อ่ะสีแดง สีเขียว สีแดง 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 สีเขียว สีแดง สีเขียว สีแดง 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 สีเขียว สีเขียว สีแดง สีเขียว สีแดง สีเขียว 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 สีแดง สีแดง สีเขียว แดง เขียว แดง แดง สีแดง สีเขียว สีแดง สีเขียว สีเขียว สีแดง สีเขียว สีแดง สีเขียว สีแดง สีเขียว สีเขียว แดง โอเคเหลือสองคนเหลือสองคนใช่ไหมเหลือคนเดียวอ่ะ
ออกสอง เหลือคนเดียวแล้วอ่ะโอเคชนะแล้ว
โอเคชนะ
เอารางวัลเลยครับผม หยิบเลยหยิบเลยโอเค
สีแดง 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 สีเขียว สีเขียว
เขียว เขียว แดง เขียว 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 แดง แดง เขียว แดง เขียว แดง เขียว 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 แดง เขียว แดง แดง
ไอออกแล้ว
แดง
ไอออกแล้ว
เขียว แดง
อ้าวออกแล้วอ้าวต่อคนต่อไป
แดง เขียว แดง เขียวสีเขียว แดง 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 เขียว แดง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  แดง แดง